โหแบบแรง ดีหน้าแล้วไหม ฮัลโหล รอครับ อุ๊ยขอโทษนะคะเสียงดัง ใครเป็นคนไปทำไว้ตรง
โอ้ทางลง น้ำตกน้ำตก โอ้ทางลงมันทรหดมากเลย น้ำตกครับพี่น้องน้ำตก น้ำตกที่ สปป.ลาว งามครับงามครับ อ๋อมีสายรุ้งด้วยพี่ ข้างล่าง ยืนนานๆเปียกนะ ละอองน้ำมันมา อืม ชมบรรยากาศได้สวยครับ อืม ติดพี่ ถ่ายได้ลุงด้วย ช่วงนี้น้ำมันเยอะนะมันเลยสวย ดูละอองน้ำ ตาดเยืองเหรอ
อ่านเยือน
ตาดเยืองหรือเยือน
เยือนตาดเยือน
ตาดเยือน ดูละอองน้ำมันลอยขึ้น สวยมาก
น้ำตกตาดเยือง
บรรยากาศสวยมาก
ลื่นระวังลื่น
ไปลงข้างล่าง
หัวหน้าครับ
โอ้
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น
ไปไป ลงลงให้สุดเลย ไปเราลงข้างล่างเลย ลงลงไปอีกครับ ลงไปอีกครับ ผมก็มีสายลุงด้วย สวยจริงสวยจริง
ตรงนี้ลงน้ำสวยเลย
ใช่ครับ
สวยมาก
ไป
แค่นี้ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยเปียกหมดแล้วฮะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
นี่ครับ ลงมาหอดนี่เปียกเบิดแล้วครับตอนนี้ ทางลงอาจจะลำบากแน่แต่ว่ามันจะ มีเหล้าบันไดจับ อือหือ เปียกเปียก เอา อ่าพี่น้อง งาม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  ตรงนี้เลือด เปียกจริงเปียกจัง สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับเจอกัน สถานที่ต่อไปครับ
เขาไม่ให้เล่นน้ำ